สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพนาพร กินปี จากโรงเรียนส่วนบุญโญปถัมภ์ลำพูนค่ะ วันนี้ค่ะดิฉันจะมาเล่าถึงเรื่อง The Chemistry of Lavender เคมีของดอกลาเวนเดอร์ค่ะ ลาเวนเดอร์เป็นกลิ่นที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในปัจจุบันเลยค่ะ ซึ่งสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้หลากหลายด้านค่ะ เช่น สามารถเอาเป็นส่วนผสมของเครื่องสำอาง ยาสระผม สบู่ ครีม รวมถึงช่วยลดอาการ ตึงเครียดจากการทำงาน ลดอาการเจ็บปวด ช่วยปรับสมดุลของระบบไหลเวียนโลหิตด้วยค่ะ สารประกอบของลาเวนเดอร์ค่ะ มีสารไลนาลูน ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งสารไลนาลูนเนี่ยคือสารที่ทำให้ลาเวนเดอร์มีกลิ่นที่หอมค่ะ ช่วยทำให้รู้สึกสงบและผ่อนคลายกล้ามเนื้อค่ะ และมีสารไลนาลิลอะซิเตต สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ซึ่งสารไลนาลิลอะซิเตตเนี่ยเป็นมีสมบัติในการแก้เกร็ง ต้านการอักเสบ และต้านเชื้อราค่ะ รวมถึงมีสารประกอบประเภท เทอร์พีนอยด์อื่นๆอีกมากมายเลยนะคะ ค่ะ เราจะมาพูดกันถึงเรื่องดอกลาเวนเดอร์ แล้วก็ ผีเสื้อกลางคืนค่ะ กลิ่นของลาเวนเดอร์เนี่ยอาจจะหอมสำหรับผู้คนทุกคนนะคะ แต่ไม่ใช่กลิ่นที่พวกแมลงชอบสักเท่าไหร่ค่ะ เพราะว่ากลิ่นของดอกลาเวนเดอร์ค่ะเป็น สามารถที่จะไล่แมลงเช่นยุงกับเห็บได้ค่ะ ซึ่งผู้คนมักจะนำดอกลาเวนเดอร์ไปตากแห้ง แล้วนำมาใส่ถุงเก็บไว้เพื่อไล่แมงเม่าค่ะ มีซีเนออลซึ่งเป็นสารอินทรีย์ประเภทมอโนเทอร์พีนและอีเทอร์ เป็นของเหลวไม่มีสีหรือมีสีเหลืองอ่อน กลิ่นคล้ายการบูร รสเผ็ด ไม่ละลายน้ำ ในทางการแพทย์ค่ะ มักจะใช้สารนี้ใน น้ำยาบ้วนปาก ยาแก้ไอ และยาคลายกล้ามเนื้อค่ะ และมีการบูร การบูรเป็นของแข็งค่ะ มีสีขาวขุ่น มีกลิ่นแรง เป็นสารประกอบกลุ่มเทอร์พีน พบได้จากต้นการบูรค่ะ ซึ่งสารเหล่านี้ค่ะ มีฤทธิ์ที่จะทำให้ไล่แมลงได้ และช่วยลดอาการคันด้วยค่ะ ค่ะ ดิฉันก็นำเสนอจบเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็อยากจะฝากกับทุกคนค่ะ ก็คือดอกลาเวนเดอร์ ชาลาเวนเดอร์ หรือกลิ่นลาเวนเดอร์ มีทั้งโทษ และก็ข้อดีที่แตกต่างกันไปนะคะ อยากให้ทุกคนเลือกใช้ให้ถูกเหมาะ หรือเลือกใช้ให้เหมาะสม กับร่างกายหรือขนาดของร่างกายของตัวเองด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ